กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมังกี้นะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกจุดตกบ่อ 14 นะครับผมเป็นตกปลาเทรานะครับผมแล้วก็บอกเซตคันนะครับสำหรับเซตคันนะครับที่ใช้ตกนะครับก็จะเป็นคันเลเวล5นะครับผมรอกเลเวล8สายนะครับเลเวล13ครับผมตะกั่วนะครับ15 กรัมสายหน้าเลเวล14นะครับ shock lead เลเวล14นะครับตะขอ 6O เอ้ย6 กรัม hook 6นะครับใช้ hook 6แล้วก็เหยื่อนะครับก็จะเป็นแมลงวันนะครับผมสำหรับคันหน้าดินนะครับทุ่นก็แมลงวันเหมือนกันนะครับไปดูคันตีเหยื่อปลอมกันครับคันตีเหยื่อปลอมนะครับก็จะเป็นคันของเลเวล5นะครับรอกเลเวล8นะครับสายเลเวล13ครับผม shock lead นะครับเลเวล14นะครับแล้วก็เหยื่อนะครับก็จะเป็นนี่ครับนาโลเบอร์2ตกตอนกลางคืนนะครับใช้เหรียญซื้อผมจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดน่าจะ2เหรียญนะครับหรือจะใช้นาโลตัวธรรมดาก็ได้นะครับกินดีไม่แพ้กันนะแต่ว่าที่ผมใช้นาโลตอนนาโลกลางคืนเพราะว่ามันมีเบอร์2นะครับ 2O นะโอเคครับจุดตกบ่อ14จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับเอาละครับจุดตกสำหรับบ่อ14นะครับผมเน้นให้ตกปลาเทรานะครับตกที่จุดนี้ครับล่างซ้ายนะครับล่างซ้ายจุดที่1นะครับผมเข้ามาตรงนี้เลย นะครับเราจะเห็นช่วงโค้งน้ำนี่นะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมปรับเวลาครับผมจะใช้เวลาประมาณตรงนี้ครับตรงนี้ก็ได้นะอ่ะตรงนี้เลยครับผมใช้ตรงนี้เลยนี่ครับแล้วเราก็ตกมาแถวๆนี้ครับส่วนตีเหยื่อปลอมนะครับผมเรา ปาไปเลยครับ ปา มาแล้วครับผมคันหน้าดินโหย เหยื่อปลอมยังกอไม่ทันสุดเลยคันหน้าดินกินแล้วนี่นะครับเราอัดเบรกสามารถปรับเบรกสุดได้นะครับผมแนะนำให้เกือบเต็มดีกว่าแต่ผมจะปรับสุดนะครับโอ้ตัวแรกของเรา โอ้ยมาอีกแล้ว โดนครับโดนแล้วโดนแล้ว เรียบร้อยครับเราไปดูจุดที่2กันครับจุดที่2นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมตีตกบ่อยๆนะครับมาครับตามมาครับตามมา น่าจะเป็นปลาเล็กแต่ถ้าเอาจริงๆนะครับผมแนะนำนะครับเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่แนะนำแล้วตรงนี้แหละครับ นี่นะครับผม ไม่สนใจแล้วครับตัวนั้นเอาตัวนี้ก่อน โอเคครับสำหรับบ่อ 14 นะครับผมแนะนำเป็น 2 จุดนี้นะครับที่เอาไว้ตกปลาเท้าฟาร์มเวลฟาร์มเงินนะครับเงินดีไม่แพ้บ่อ 8 นะครับผมถ้าตกไปเรื่อยๆนะเงินดีไม่แพ้บ่อ 8 เลยขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปนะครับผมจะไปกันที่บ่อ 18 นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย